สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ พามาดูน้องหมานะครับ ชิวาว่านะครับผม ตัวสีน้ำตาลนะครับ เป็นตัวพี่นะครับผม เป็นตัวเมียนะครับ เป็น ชื่อถุงเงินนะครับผม ส่วนตัวสีขาวหมาน้อยนะครับ ก็เป็นชิวาว่าเหมือนกัน แต่เป็นขนสั้น อันนี้ก็คือตั้งชื่อให้ว่าน้องขนุนนะครับผม เพราะว่าน้องชอบมุด เอามาเป็นเพื่อนนะครับผม ตอนแรกกะว่าเลี้ยงตัวเดียว แต่ว่า พลังชิวาว่าเขาเหลือเฟือ <laughs> ก็เลยต้องหาเพื่อนมาให้ นี่ เอามา วันนี้เอามาเป็นวันที่2นะครับผม วันที่2 เมื่อวานยังปรับสภาพอยู่ วันนี้เล่นเล่นเล่นตั้งแต่เช้าเลยครับผม กินแล้วก็เล่น กินแล้วก็เล่น เข้ากันได้ดีนะครับผม เล่นไม่หยุดเลย น้องอายุได้ประมาณ 1 เดือนกับ 8 วันนะครับผม วันนี้น่าจะเป็นวันที่ 9 นะครับผม 1 เดือนกับ 9 วัน น้องหย่านมแล้วนะครับ ก็ไม่ได้กินนมแล้วนะครับผม น้องแข็งแรงดีนะครับผม เล่นไม่หยุดเลย <laughs> เอามาก็พาไปหยอด ยาเห็บหมัดก่อนนะครับผม เสร็จแล้วก็ ส่วนยาถ่ายพยาธิเดี๋ยวรอให้ครบ 2 เดือนนะครับผม ถึงจะให้เขาทานนะครับผม เสร็จแล้วก็วัคซีนก็ทำประมาณ 2 เดือนเหมือนกันนะครับผม รักกันดี ดูหยอกกันเล่นสนุกสนานกัน เล่นไม่เหนื่อยเลยครับ เล่นตั้งแต่เช้า ตั้งแต่รู้สึก ตีห้าครึ่งประมาณนี้ครับ เล่นไม่หยุดเลย เล่นพลังเขาเหลือเฟือครับผม แต่เป็น น้องหมาที่ฉลาดนะครับผม เข้ากันได้ดี แต่เมื่อวานนี้ ยังเข้ากันไม่ได้ คือไม่ใช่ว่าเข้ากันไม่ได้ คือแบบ ตัวเล็กเขาเดินทางมาเหนื่อยๆครับผม เขาก็เลยพักผ่อน ส่วนตัวพี่ก็น่ารัก ยอมน้อง ที่นอนก็ให้น้องนอน ตัวเองไม่ยอมนอน ตัวเองนอนข้างล่าง <laughs> น่ารักดี เข้ากันได้ดีนะครับผม เอามาทั้งหมด แมวก็เอามาด้วยนะครับผม น้องแมวเอามา2ตัวลายเสือนะครับผม ลายเสือหมดเลยนะครับผม ลายเสือตัว เดี๋ยวจะเอาให้ชมนะครับผม ตอนนี้น้องอยู่อีกห้องนึง เพราะว่าตอนนี้ยังปรับสภาพอยู่ นะครับผม ก็เลยให้อยู่อีกห้องนึงไปก่อน เพราะว่า น้องแมวเนี่ยถ้าเปลี่ยนที่อยู่ใหม่เขาเรียกว่าสำรวจที่อยู่นะครับผม แล้วมันเป็นบ้านสวนแต่เขาจะเตลิดก็เลยยัง ไม่ได้ถ่ายวิดีโอให้ชมเดี๋ยววันไหนว่างๆจะถ่ายวิดีโอให้ชมนะครับผม <laughs> เสียงตัวเล็ก ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆทุกท่านนะครับผม ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับผมน้องชิวาว่า นะครับผม ตัวสีขาวชื่อน้องขนุน ส่วนตัวสีน้ำตาลชื่อน้องถุงเงินครับผม ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ